ตามายังพคะวันตังสัทธัมมังสัสังขังอิเมหิสักะเรหิยะธารังอารปิเตหิอภิปุชยามาสธทโนพันเตพระขวาน สุจิราปารินิพุโตปิปัจจิมาชนะตานุกัมปะมานาสอิมิสักการยทุกขตาปันนาการปุเตปฏิขาดู อัมหากังทียคารังหิตายาสุขายาอะรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาผู้ทางภะคะวันตังอภิวาเทมี สวะคาโตภวะคาวตาธรรมโมธรรมังนามาสามีสุปฏิปันโนภระคาวตาัาวสวากาสังโฆสังฆนามา ธรรมยังพุทธสาภควาโตปุพาภาคณะการังการรมาเสนนโมตัสสะภควาโตอะระหาโตสัมมาสัมพุทธสะนามตัสสะภควาโตอะระหาโตสัมมาสัมพุทธสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันธรรมยังพุทธาพิทุติงกะโรมาเสโยโสตธาคาโต ชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอ,อนุตารปุริสัทธมาาระทิสัทถาเทวมโนาสานังพุทธว,วาโย สัพระมะกังสัส,สม,รรมณาพระมังนิงประชังสัเทวมโนสังสยังอภิญญาสจิกัตะวะปเวเทีโยธรรมเทศสิอาทิกัลยานังมาเทกัลยานัง ปริโยสานกันลยาณังสาทังสาพยัญนชนังเกวละปริปุณนนังปริสุทธังพรามาจริยังปากาเสีเสีตามหังพระขวันตังอภิปูชยามี ตามหังระขาวันตังศิราสานาม,ามีหันธรรมยังธรรมาพิทุติงกโรมาเซโยโซวสวาคาตัวระขาวตาธรรมโม สันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิตามหังธรรมังอภิปูชยามิตามหังธรรมังสิระสานะมั ฮันธรรมยังสังคาพิทุติงกาโรมาเซยโยโซสุปติปันโนภาขาวโตวสาวกาสังโฆโอ,อชุปติปันโนภาขาวโตวสาวกาสังโฆ ยายาปติปันโนภะคาวะโตสาวกัสังโฆสามีติปติปันโนภะคาวะโตสาวกัสังโฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอาทาปุริสปุคลา เอสาภาคาวโตัวสาวกสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทักินายโยอันชลีกะรณิโยอานุตารังปุญญาขตังโลกาสัง ตามหังสังขังอภิปูชยามิยามหังสังขังศิรสานามามิหันธรรมยังรัตนาตยปนามคาายโยเจวาสังเวขาปริกิตนาปาทันจาพนามเซ พุทโธสุสุทโธกาุณามหันวโยจันตสุธาภลรยานโรจโนโลกาสปะปูปกิเลสคขาตโกวันธามิพุทธังอหมาททเรนตัง ธรรมโมปาทิโปวิยตาสะสะทุโนโยมะขปากามะตะเพธพินนโกโลกุตตโรโยจะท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 ัตตาทัทิปโนวันธามิธรรมมังาหามาทะเรนตัง สังโฆสุขิตาภยติขิตาสัญญิตโยธิธาสัญโตสุขตาโนโปทโกโลลาปะหิโนอริโยสุเมธะโสวันธามิสังขังอาหามาทาเรนตัง อิเจวะเมกันตาพิปูชนยกังวัตถุต,ตายังวันทยตาพิสังขตังปุญญงมายายังมะมะสาภผูป่าทวามาหอนตุเวตาสปภาวาสิทธิยา อิทาตทาคโตโลเกอุปันโนอารหังสัมมาสัมพุทโธธรรมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสัามิโกปรินิพานิโกสัมโพทคามีสุขตาปเวทิโตมายันตังธรรม สุตวะวเอวังชาณามาชาติปิทุขาชาราปิทุขามารณังปิทุขังโสกปริเทวาทุขโทมาสุปายาสาปิทุขา อาปิเยหิสัมปโยโคณุโคปิเยหิวิปโยโคณุโคยามปิชังนาละพติตัมปิทุครังสังคิตเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุขาเซยานิทัง รูปูปาทานคันทัเวทนุปาทานคันทัสัญญูปาทานคันทัสังขารูปาทานคันทัวิญญาณูปาทานคันทัเยสังปริญญาญา ทารามโนโซภะเขาวะเอวังพหุลังสาวเกวินิตีเอวังภาคาจปนาสภะขวโตสาวเกสุอนุสาสเนีพหุลาปวัตติรูปังอนิจังเวทนาอนิจจา สัญญาณิจจัสังขารานิจจัวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารอนัตตาวิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขารานิจจาสัพเพธรรมานิตาตตเตมยังโอตินนามหาชาติยาชรามรเนนาโสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมาณสิหิอุปายาสิหิ ดูโคตินาทุคาปริตาอาปเปวนามิมาสกีวาลาสทุขาคันคาสาอันตากิริยาปัญญาอิทติจีราปรินิผู้ตัมปิตังภะควันตังสารนังคตา ธรรมันจะพิคุสังคันจะตาสาภะควะโตสาสนังยาธาสติยาธาพลังมานสิกาโรมาอนุปติปัชฌามาสาสาโนปฏิปัติ อิมาสะกิวลาสะทุขาขันคาสะอันตาคิริยายาสังวาตาตูหันธมยังตังคณิกะปัจเวคณาปาทังพนามาเสปาติสังขโยนิโสจิวารังปติเสวามี ยาวาเทวาสิตาสาปฏติคาตายาปูณหาสาปฏติคาตายาทางสมากาสวาตาตาปัสิริงสาปาสัมภัสานังปฏติคาตายายาวาเทวาหิริโกปินาปติชาทานาทังปติสังขายนิโสปินดาปาตังปติเสวามี เนวะเทวายนามทายนามธาณายานวิภูสนายายาวเทวีมัสกายาสาธิติยาญาปานายาวิหิงสุปารติยาพระมจาริยานุขาญา เอติปุรานันจะเวทานังปฏิหังธามีนาวันจะเวทานังหนาอุปเดสามียาตราจะมีภาวิสติอนัวชตาจภาสุวิหโรจาตีปาติสังขายน ن ي โสสินาสานังปฏิเสวามียาวเทวาสิตาสปฏิคาตายา อุนหาสัปปิฆาตายาทางสัมมา迦สาวาตตาปะสิริงสัปปสัมภัสสานังปติฆาตายายาวาเทวาอุตุปเรศายาวิโนทานังปติสันรานารามาทังปฏิสังขาย وني โซคิลานาปัจยยาปิสัชฌาปริคารังปติเสวามี ยาวาเทวาอุปันนานังเวยาพาธิกานังเวทานานังปฏิคาตายาอาภัยยาปชาปรมิตายา,าตีกายยังโคเมกายโยกายของเรานี่และอูดทางปาทตลาเบื้องบนแต่พื้นท้าขึ้นมา อาโทเกสามัตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปตาจะปริยันโตมีหนังห่องอยู่เป็นที่สุดรอบปูโรนานาปาการาสสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีปาการต่างๆอาธิมัสมิงกาย มีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลายนาขาคือเล็บทั้งหลายทานตาคือฟันทั้งหลายตาโจคือน้งมังสังคือเนื้อนาหารู้คือเอ็นทั้งหลายอธิคือกระดูกทั้งหลาย อาทิมินชังเยื่อในกระดูกว่ากังมามหาทถ้ายังหัวใจยากานังตาบกิโลมากังผังผืดปีหากังไตป่าพาสังปอดอ่านตังไสใหญ่อ่านตาคู่นางไ่น้อยอูทริยังอาหารใหม่ การิสังอาหารเก่าปีตังน้ำดีเสมหังน้ำสเล็ดปูโ,โพน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโทน้ำเงือเมโทน้ำมันคนอาสน้ำตาวาสาน้ำมันเหลวเคโลน้ำลาย สิงคานิกานาม,มูลาศิกานามา้มไขข้อมตดังนาม,มดูดเอวะไม่ยังมีกากโยงกายของเรานี่อย่างนี้ปวดทางปาทะตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโทเกสามัถกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยัตัโตมีหนังหองอยู่เป็นที่สุดรอบปูโรนา,นาปาการาสาสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีปาการต่างๆอย่างนี้เลเววัวน,นีิยมฮิอัชโชปากาโตบาทนี้เรามีเพศต่างจากคขิฤหัสแลว้ว กิริยาอาการใดๆอันบรรพชิตควรประพฤติเราต้องทำกิริยาอาการนั้นๆปาราปติพาธาเมชีวิกาชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเลี่ยงง่ายอันโยมีอากปโปการนิโย กิริยา,าการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีกว่านี้ยังมีอยู่อีกมิใช่เพียงเท่านี้กาจินโนโคมิอัตตาศิลาโตนาอุปาวะทันตีตัวเราเองติดเตียนตัวเราเองโดยสินได้หรือไม่ กาจิโนโคมังอนุวิจาวินยูสาพรมจาลีศีลาโตนาโอปาวทันตีผู้รูใ้ใครครวรแล้วติเตียนตัวเราโดยสินได้หรือไม่สามเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะลาเวนเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพัดปราจกาของรักของจเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมาสะโกมีกรรมมาทายาโทกรรม,มโยนิกรรมมาพันทุกรรมมาปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยย่างกรรมังกริษามีกัลยาณังวาปาปากังวาตัสสาทายาโนวภวิสามีเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป กาธรรมโพตัสสามิรตินทิวาวิติปาทันตีวานคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำบาอะไรอยู่กาจีนโคหังสุญญาคาเรียภพิรามานีเรายินดีในเสนาสน,นะอันสังเกหรือไม่ อาชิโนโคโมิอุต,ตาริมานุสาธรรมาลามาริยาญาณานาสนาวิเศษโซอาทิคาโตคุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่โซหังปัชิเมกาเลสะพระมจาจลีหิปุทนามังกุภวิสามีที่จะทำให้เราไม่เกิอ้อเิน ในเมื่อเพื่อนบรรพาชิตถามภายหลังเอเมโคทัส,สารรมาทำสิปปาการนี้แลปาพาชิตเตนา่าอันบรรพาชิตอาพินหังปะเจเวิคิตาพังควรพิจารณาเนืองเนืองเธอ ปุญญาสิทธานิกาตาสายานัญานิกาตานิมิเตสันจาพาขีโนอนตูส निता ายาทินน <sm all> อาเวราสุขชีวิโนขอให้สาทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตั้งปุญญางพลังไม่ห่างสัพเพภาคีภวันตุเตขอให้สาทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้สเสวยผลบุญอันที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด